อ่าสวัสดีครับน้องครับ กราฟไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับพี่ไอเปิดมาไล่ดูสักแป๊บหนึ่งละนะฮะไม่ค่อย เทรนไม่ชัดนะครับ แล้วก็ volume ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวจะเข้าสักสองออเดอร์ก็แล้วกันนะ ดูก่อนนะครับ ดูก่อน ยังไม่มีจังหวะ ภาพรวมของเทรนมันเป็น sideway นะครับ มีแนวทับซ้อนเยอะแยะเลยนะครับ sideway นะ volume ไม่ดี มีคู่อื่นอีกไหมอ่า ไม่มีแล้ว อ่ะมาดูนี่ดีกว่า แรงซื้อพยายามเข้ามาในตลาดนะครับ เกิด gap กระโดดสวนขึ้นไปเจอแนวต้านนะฮะ ถูกสวนกลับลงมา เกิด gap ขึ้นไปก่อนนะครับ ไปเจอแนวต้านแล้วถูกสวนจากแนวต้านลงมานะฮะอ๋ออันนี้ภาพรวมใหญ่เทรนใหญ่เป็นเทรนขาลงนะครับ เป็นเทรนขาลง เทรนขาลงแนวต้านจะมีความแข็งแรงเป็นพิเศษน้องๆสังเกตนะครับ ขึ้นไปชน ตึ้งตึ้งนะครับ ไม่สามารถที่จะทะลุได้ แท่งนี้ทะลุไปแล้วก็ยังโดนสวนกลับลงมาเป็นลักษณะของการเบรกหลอกนะ น่าจะ ถ้าได้ที่แนวก็น่ากดอยู่ แต่ตอนนี้แรงซื้อนะครับ แรงซื้อพยายามสวนเข้าไป อ่ะ รอนิดนึง ถ้าได้ที่แนวเข้าออเดอร์สวนเทนเอ้ยสวนที่แนวเนี่ยนะครับ อืม มา ดูซิ จะผ่านได้ไหมนะครับ แนวต้านตรงนี้นะ โดนแล้วสะดุ้ง โดนแล้วสะดุ้ง โดนแล้วสะดุ้งกันอยู่นะฮะ แล้วก็ภาพรวม ภาพรวมนะครับ เป็นเทรนขาลง อ่ะพี่ไอกดเข้าออเดอร์ที่แนวไป ดูซิจะโดนสวนขึ้นไปไหมนะครับ โดนแล้วหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับ หลายรอบอยู่เหมือนกัน อ่า แหม จะมาทะลุอะไรตอนนี้ ลงมาก่อน อืม มันต้องอย่างนั้นสิอ่ะ เปิดมาแป๊บเดียวเนาะ เข้าออเดอร์ได้ก็ เดี๋ยวอาจจะเข้าสามออเดอร์นะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ดูสภาพตลาดก่อน โอเค win ไปก่อน win ไปก่อนนะครับ win ไปก่อน ขึ้นไปอีกเหรอ โดนหลายรอบแล้วแหมปล่อยไปก่อนดีกว่าไหม volume ไม่ค่อยดีหรอกนะครับ กราฟทรงนี้นะ เอาไปดูตรงอื่น ขยับนิดนึงก็แล้วกัน อันนี้ล่ะ อ่า อ่ามา อันนี้ อันนี้ทะลุแนวรับเนาะ ทะลุแนวรับ เก็บไส้หมด อันนี้ อ่า เดี๋ยวพี่ไอขยับแนวนิดนึง ไม่รู้ อ่า ใช่ ใช่ไหมเอ่ย ขยับลงมาหาแนวรับข้างล่างนะฮะ อ่ะ หลุดแนวทับซ้อน หลุดแนวทับซ้อนได้นะครับ หลุดแนวทับซ้อนได้ ก็น่าจะลงต่อเนาะ อ่ะพี่ไอกดเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ อ่า กราฟนะครับน้องๆ มันหลุดแนวทับซ้อนตรงนี้ลงมาได้หมดนะฮะ นี่นะครับ แนวปลายไส้ตรงนี้นะครับ มันเป็นแนวทับซ้อนนะ ที่อยู่ด้านซ้าย แล้วก็ <coughs> แท่งนี้ขึ้นไปทดสอบที่แนวที่เพิ่งหลุดนะครับ แล้วก็เกิด reject ลงนะครับ พี่ไอก็เข้าออเดอร์เป็นออเดอร์ที่สองเนาะ อ่ะ แม่ โอเค ลงนี่ แม่ ไม่น่ามีปัญหา เข้า เข้าอีกหนึ่งออเดอร์กันแล้วกัน โอ้โห นิดเดียวนะครับ นี่นะฮะ ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ มันมีแนวปลายไส้ตรงนี้ มันปรับตัวลงมานะครับ แล้วก็มีแนวทับซ้อนอยู่ตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับ กราฟลงมาทะลุแนวทับซ้อนได้ก็อย่างที่อธิบายไปนะครับ อีกแท่งหนึ่งขึ้นไปทดสอบที่แนวเดิมเลยนะครับ กดเข้าออเดอร์ หวาดเสียวเลยนะครับ ปิดเป็น ปิดเป็น doji เลยนะครับ แท่งเมื่อกี้ ถ้าได้จุดเข้าไม่ดีก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย อ่ะ ขยับแนวตามครับ ขยับแนวตาม ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับที่โดนแล้วสะดุ้งเนี่ยนะฮะ อ่ะ ตอนช่วงนี้มันปรับตัวลงนะครับน้องแต่ว่าโดยภาพรวมของมันเทรนมันไม่ชัดนะครับ เทรนไม่ชัดเห็นไหมแนวทับซ้อนเยอะแยะเลย อ่ะ แนวตรงนี้นะครับมีแรงซื้อรออยู่จริงนะครับแท่งนี้ลงมาทดสอบแล้วไม่สามารถ ทะลุลงไปได้นะ ไม่ ไม่โอ้โห reject ทีหลัง กดค้างอยู่นะครับกะจะ เข้าที่แนวตรงเนี้ยนะฮะแต่มันลงมาลึกนะครับ ลงมาลึกเลยลังเลไปนิดนึง โอ้ reject ทีหลัง อ่ะดูซิจะทะลุได้หรือจะกลับขึ้นไป นะครับ โอ้ แม่ลังเลเป็นนิดเดียวนะครับน้อง สวนขึ้นไปจาก แนวรับเลยนะ สองแท่งแล้วนะครับแรงซื้อเยอะนะครับ เอาอีกแล้วนะครับเอาอีกแล้วเอามา กดแล้วนะครับ ลงมาถึงแล้วกระตุกนิดนึงนะครับพี่ไอกดเข้าเดอร์ไปแล้ว แนวนี้มันบ่งบอกถึงแรงซื้อนะครับมหาศาลเลยนะครับก็เลยสวนไปเป็นออเดอร์ที่สาม อ่าจะโดนสวนไหมมารอดูนะฮะ อ่ะ ไม่น่ามีปัญหาเนาะจังหวะกราฟอ่ามันจะได้มันต้องได้เนาะลงมาสองที reject อ่าสองทีที่แนวก็ win ไปสามออเดอร์รวดนะครับก็จะหายใจคว่ำนะครับกราฟทรงนี้ไม่เอาแล้วนะครับออกแล้วนะครับลากันแค่นี้ครับน้องครับสวัสดีครับผม